สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับช่องเซียงหมาน story นะครับ วันนี้นะเราก็จะมาพูดถึง ภัยใกล้ตัวนะครับที่ผมเป็นห่วงนะผมเป็นห่วงทุกๆท่านมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกท่านฟังคลิปนี้ให้จบนะ แล้วก็ แชร์ให้คนที่ท่านรัก ได้ฟังได้รับรู้ด้วยเล่าต่อบอกต่อด้วยนะครับ นะผมเป็นห่วงทุกๆท่านเลยนะครับตอนนี้แก๊งสแกมเมอร์แก๊งหลอกลวงนี่ มันมาในหลายรูปแบบมากเหลือเกินนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าภัยที่สแกมเมอร์ตอนนี้ที่มันมาหลอก ให้ คนไทยได้เสียเงินหรือแม้กระทั่งบางคนสูญสิ้นชีวิตเลยก็มีนะครับ นะมีการหลอกลวงเพื่อเอาอวัยวะไปขายอะไรอย่างเงี้ย มีหมดนะหลอกลวงเพื่อจะฆาตกรรมเอาชิงอวัยวะอย่างนี้ก็มีเนาะระวังไว้นิดหนึ่งนะครับระวังไว้มากนะครับไม่ใช่ระวังนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อให้ฟังนะ ภัยคุกคามจากแก๊งต้มตุ๋นตอนนี้มีหลายรูปแบบนะครับประชาชนทุกท่านควรระวังเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะ บนโลกออนไลน์นะ ซึ่งก็มีกลโกงที่พบบ่อยและมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันดับแรกเลยแก๊ง call center นะ หรือว่า call center scammer นะ ไอ้พวกเนี้ยเขาจะอ้างตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าหน่วยงานสำคัญอย่างเช่นตำรวจ DSI นะธนาคารศุลกากรหรือบริษัทขนส่งนะครับอ้างว่าเหยื่อเข้าไปพัวพันกับ คดีที่มีความผิดนะครับเช่นการฟอกเงินนะหรือมีพัสดุผิดกฎหมายหรือว่ามีปัญหาทางบัญชีอะไรประมาณนี้นะครับ อันที่สองก็คือเนี่ยจะสร้างความตกใจแล้วก็กดดันข่มขู่ให้เหยื่อหวาดกลัวนะครับแล้วก็รีบทำตามคำสั่งนะอย่างเช่นโอนเงิน เพื่อ ตรวจสอบบัญชีหรือแจ้งข้อมูลส่วนตัวนะครับ จากนั้นก็จะหลอกให้ติดตั้งแอปดูดเงินนะครับ หลอกให้เหยื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ แฝงไปด้วยมัลแวร์นะครับหรือสปายแวร์นะเพื่อควบคุมโทรศัพท์ นะและดูดเงินออกจากบัญชีจนหมดเลยนะครับอันนี้ระวังไว้นะครับผมมาสิ้นเนื้อประดาตัวกันหลายท่านแล้วเนาะ อันที่2เลยก็คือการหลอกให้ลงทุนนะครับหรือว่า investment scammer นะครับ อันนี้มันจะชักชวนให้ลงทุนนะครับ มี การชวนให้ลงทุนที่มีผลตอบแทนสูงผิดปกตินะครับ อันนี้มักจะใช้คำว่ามักจะโฆษณาว่าลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมหาศาลนะการันตีผลตอบแทนหรืออ้างถึงโครงการที่จะดูน่าเชื่อถือนะ ใช้ภาพคนดังนักธุรกิจนะครับมีการแอบอ้างภาพบุคคลที่มีชื่อเสียงมาสร้างความน่าเชื่อถือนะ มีการหลอกให้ลงทุนก้อนใหญ่นะครับในช่วงแรกก็อาจจะมีการจ่ายผลตอบแทนเล็กน้อยเพื่อล่อใจนะครับ เมื่อเหยื่อลงทุนก้อนใหญ่ก็จะเชิดเงินหนีและบล็อกการติดต่อสื่อสารทันทีเลยนะครับ ต่อมานะครับมีการหลอกลักทางออนไลน์ด้วยนะหรือว่า Romance Scammer นะครับอันนี้เขาจะสร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมานะครับใช้เป็นรูปบุคคลหน้าตาดีโปรไฟล์ดีดูดีมีฐานะนะครับเพื่อที่จะมาตีสนิทและสร้างความสัมพันธ์เชิงชู้สาวหรือ ความเห็นอกเห็นใจนะ แล้วก็ ขอความช่วยเหลือทางการเงินนะครับ นะสร้างเรื่องราวที่น่าสงสารนะครับ หรือว่าอ้างว่า มีปัญหาเร่งด่วนอย่างเช่นเจ็บป่วยนะครับ ธุรกิจมีปัญหาต้องการค่าเดินทางมาหาเหยื่อเพื่อ หลอกให้โอนเงินช่วยเหลือนะครับ นะ อันนี้ระวังไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ใครที่เล่น แอปหาคู่อะไรเงี้ยหรือว่าใน Facebook ที่มันจะมีแอปหาคู่อะไรต่างๆนั่นแหละนะครับ ก็ระวังไว้ให้ดีนะครับว่าอาจจะโดน หลอกลวงให้เสียเงินหรือแม้กระทั่งบางคนเดินทางไปหาแล้วโดนลักพาตัวนะครับ โดนหลอกลวงให้ไปหาแล้วโดนลักพาตัวไปนะครับ ทำการ ฆาตกรรมนะชิงอวัยวะ เอาอวัยวะของเราไปขายเนี่ยทั้งตัวเราเนี่ยได้ราคา หลายล้านเลยนะครับนะ เนาะ ต้องระวังกันไว้ด้วยความเป็นห่วงทุกท่านนะครับ อีกอันนึงก็คือหลอกให้ซื้อสินค้าบริการแล้วก็สินค้าออนไลน์ของปลอมนะครับก็คือจะสร้างเพจ ปลอมขึ้นมาเลียนแบบร้านค้าจริงนะครับหรือเสนอขายสินค้าในราคา ถูกผิดปกตินะครับ หลอกให้โอนเงินล่วงหน้านะครับเมื่อโอนเงินแล้วก็จะไม่ได้รับสินค้า จริงๆนะครับหรือว่าอาจจะได้รับสินค้าปลอมหรืออาจจะไม่ได้รับเลยนะครับ แล้วก็ข้อต่อมาเลยนะครับมีการหลอกให้กู้เงินออนไลน์นะครับผมนะเช่นโฆษณาเงินกู้ง่ายดอกเบี้ยต่ำอนุมัติเร็วโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ก็จะมีเรียกเก็บค่าธรรมเนียมล่วงหน้านะครับหลอกให้เหยื่อ โอนเงินค่าดำเนินการค่าประกันค่าธรรมเนียมอื่นๆก่อนที่จะได้รับเงินกู้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับอนุมัติกู้เงินจริงๆนะครับ แล้วก็มีกลโกงบัญชีม้านะครับหลอกให้เปิดบัญชีนะครับหรือชักชวนหลอกล่อให้ประชาชนเปิดบัญชีแล้วนำสมุดบัญชีกับบัตร ATM ไปให้มิจฉาชีพนะครับเพื่อใช้เป็นช่องทางในการ รับแล้วก็โอนเงินที่ได้จากการกระทำความผิดนะ สิ่งที่ผมจะเตือนนะครับวิธีป้องกันตัวหรือว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองนะครับ ข้อแรกเลยนะไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลทางการเงินนะครับ ห้ามให้ข้อมูลสำคัญเช่นเลขบัตรประชาชนหรือรหัส ATM นะครับรหัส OTP นะครับหรือ รหัสผ่านแก่คนแปลกหน้าหรือผู้ที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่เด็ดขาดนะครับธนาคารหรือหน่วยงานรัฐจะไม่มีการขอรหัส OTP หรือ ให้โอนเงินเพื่อตรวจสอบใดๆนะครับ ต่อมานะครับการตั้งสติแล้วก็ตรวจสอบเสมอนะครับหากได้ รับโทรศัพท์ที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือแจ้งว่ามีปัญหาอะไรต่างๆนะให้วางสายก่อนนะแล้วค่อยโทรกลับไปตรวจสอบกับหน่วยงานนั้นๆ โดยตรงจากเบอร์โทรที่เป็นทางการนะครับหรือตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ของหน่วยงานนะ ข้อนี้สำคัญเลยนะครับข้อที่3ระวังการคลิกลิงก์นะการดาวน์โหลดแอปที่ไม่รู้จักนะครับ นะห้ามคลิกลิงก์นะครับโหลดโปรแกรมนะครับแอปพลิเคชันหรือไฟล์แปลกๆที่ส่งมาตาม SMS นะอีเมลหรือแชทนะครับโดยเฉพาะจาก แอปที่ไม่ได้มาจาก App Store หรือ Play Store โดยตรงนะครับ ข้อต่อมานะครับ ระวัง การลงทุนที่ง่ายและผลตอบแทนสูงเกินจริงนะ การลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำและให้ผลตอบแทนสูงนะมักจะเป็นกลโกงเสมอนะครับควรตรวจสอบข้อมูลการลงทุนกับ หน่วยงานที่กำกับดูแลเช่นกับกรรมการตลาดหลักทรัพย์หรือธนาคารที่น่าเชื่อถือนะ ข้อต่อมาเลยนะครับไม่โอนเงินให้คนแปลกหน้าเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเพื่อไปช่วยเหลือฉุกเฉินหรือเพื่อค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับตามการชักชวนออนไลน์นะครับหากไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวและไม่สามารถตรวจสอบตัวตนได้จริงนะ ข้อต่อมานะครับใช้แอปพลิเคชันช่วยกรองเบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อใช้แอปพลิเคชันระบุเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่รู้จักนะครับว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือไม่นะครับเช่น WooCall นะครับผม ข้อสุดท้ายเลยนะครับผมข้อต่อมาห้ามรับจ้างเปิดบัญชีธนาคารนะครับการเปิดบัญชีธนาคารแล้วมอบให้ผู้อื่นถือว่าเป็นบัญชีม้านะครับซึ่งมีความผิดตามกฎหมายอย่างร้ายแรงนะครับหากตกเป็นเหยื่อแล้วให้รีบแจ้งความออนไลน์ที่ www.thaipoliceonline.com นะครับหรือโทรไปที่ 1441 เพื่อขอความช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดนะครับ การวิเคราะห์เชิงลึกนะครับถึงภัยคุกคามจากแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นในยุคดิจิตอลของ บ้านเรานะครับ อาชญากรรมออนไลน์นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจากแก๊งต้มตุ๋นและมิจฉาชีพพวกสแกมเมอร์นี่แหละครับผมก็ได้เป็นภัยคุกคามในระดับชาตินะครับที่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลและทำลายความน่าเชื่อมั่นในระบบ ดิจิทัลของประเทศนะครับ ภูมิทัศน์ของภัยคุกคามนะครับและมูลค่าความเสียหายของ สถิติจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับนะ แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของปัญหานะครับมูลค่าความเสียหายสูงมากเลยนะครับผมข้อมูลณช่วงต้นปี 2568 นี้นะครับก็ชี้ว่ามีการแจ้งคดีออนไลน์รวม มูลค่าความเสียหายหลายหมื่นล้านบาทเลยนะครับผมตัวเลข เสียหายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่หลักหลายสิบล้านบาทนะซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่ากลโกงเหล่านี้มีประสิทธิภาพสูงในการเข้าถึงเหยื่อนะ คดีที่พบบ่อยที่สุดนะครับรูปแบบของการหลอกลวงที่สร้างความเสียหายมากที่สุดมักได้แก่ อันแรกเลยหลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการ ที่ไม่มีลักษณะเป็นขบวนการใหญ่นะครับ แบบว่าเปิดเพจ Facebook มาแล้วเปิดปลอม ให้โอนเงินมาก่อนแล้วถึงส่งของให้นะของไม่มีอย่างนี้นะครับไม่ส่งให้หรือของส่งอะไรมาก็ไม่รู้อย่างนี้นะ ต่อมาเลยนะครับหลอกให้โอนเงินเพื่อ ทำงานหารายได้พิเศษนะครับ ข้อที่3นะครับข่มขู่ทางโทรศัพท์นะ อย่างเช่นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์นะครับผมที่หลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะ ข้อต่อมาเลยหลอกให้ลงทุนโดยให้ผลตอบแทนสูงนะครับมีหลอกให้กู้เงินนะครับแล้วก็ หลอกให้โอนค่าธรรมเนียมไปก่อนนะ วิวัฒนาการและกลไกทางจิตวิทยาของพวกนี้นะครับ แก๊งต้มตุ๋นในยุคปัจจุบันนี้มีความเป็นมืออาชีพและจัดตั้งเป็นแบบข้ามชาตินะโดยมีวิวัฒนาการนะครับที่สำคัญนะ มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ มิจฉาชีพพวกนี้สามารถปลอมเบอร์โทรศัพท์และอีเมล ให้แสดงเป็นชื่อหน่วยงานของรัฐแล้วก็ธนาคารนะหรือบริษัทขนส่งที่เหยื่อคุ้นเคยนะครับ ทำให้เหยื่อหลงเชื่อว่า กำลังติดต่อกับ องค์กรนี้จริงนะ มีการใช้เทคโนโลยี AI ในการปลอมเสียงหรือแม้กระทั่งสร้างวิดีโอนะครับของคนรู้จักหรือคนดังมาหลอกเหยื่อนะเพื่อสร้างความสมจริงในการหลอกให้โอนเงินนะครับ แล้วก็อีกสำคัญอันนึงมีแอปดูดเงินด้วยนะครับ พวก malware นะครับ Remote Access นะโทรจันนะครับ พวกเนี้ยก็คือมันจะหลอกเราไปคลิกลิงก์แล้วมันจะส่ง พวก malware นะครับเข้ามาในเครื่องของเรานะ ครับ ก็จะมีการติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมนะที่มักว่าเป็นแอปตรวจสอบคดีหรือ แอปธนาคารนะครับซึ่งมีมัลแวร์ที่ อนุญาตให้มิจฉาชีพควบคุมโทรศัพท์จากระยะไกลนะครับและทำธุรกรรมโอนเงินออกจากบัญชีของเราทั้งหมดเลยนะครับ การใช้จิตวิทยาสองขั้วนะครับมิจฉาชีพก็จะใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่ชาญฉลาดในการควบคุมอารมณ์ของเหยื่อนะโดยหลักๆคืออันแรกเลยความกลัวนะครับ โดยมีการสร้างสถานการณ์ที่เร่งด่วนและน่ากลัวนะครับเช่นคุณทำผิดกฎหมายร้ายแรงนะบัญชีของทุนกำลังจะถูกอายัดนะ เมื่อเหยื่อตกใจและขาดสติก็จะมีการเสนอทางออกให้โดยการโอนเงินเพื่อตรวจสอบและให้ข้อมูลส่วนตัวทำให้เหยื่อรู้สึกว่าการทำตามคำสั่ง คือวิธีเดียวที่จะทำให้รอดพ้นปัญหาได้นะครับ อย่างที่2ก็คือความโลภนะครับ ความโลภในการลงทุนนะครับสร้างแรงจูงใจด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะ ใช้หลักฐานปลอมนะครับเช่นกราฟกำไรหรือสลิปการโอนเงินของเหยื่อรายอื่นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่า โอกาสสุดท้ายที่จะรวยนะทำให้เหยื่อตัดสินใจอย่างรวดเร็วที่จะไม่ตรวจสอบนะครับ แล้วก็มีการสร้างความผูกพันนะครับโดยใน Romance Scam นะครับ ก็จะมีการใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์ทางอารมณ์และความผูกพันก่อนนะครับจากนั้นจึงสร้างเรื่องราวความเดือดร้อนเพื่อขอความช่วยเหลือทางการเงิน โดยใช้ความเสียดายนะครับโดยใช้ความสัมพันธ์ที่สร้างมาแล้วเป็นเครื่องมือในการบังคับให้เหยื่อโอนเงินนะครับ มาตรการรับมือและการป้องกันภัยที่ประชาชนต้องยกระดับนะครับการต่อสู้กับภัยคุกคามนี้ต้องอาศัยทั้งภาครัฐและภาคประชาชนในการสร้างภูมิคุ้มกันดิจิทัลนะ บทสรุปแล้วนะครับผมภัยต้มตุ๋นออนไลน์นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความ รู้เท่าไม่ถึงการของเรานะครับแต่เป็นเรื่องของจิตวิทยาชั้นสูงและอาชญากรรมข้ามชาติที่มีการวางแผนมาอย่างดีนะ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อจึงไม่ควรที่จะถูกตำหนินะครับแต่ก็ควรที่จะได้รับความช่วยเหลือนะครับการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือยึดหลัก หยุด แล้วก็คิด แล้วก็ตรวจสอบนะครับ และไม่ยอมให้อารมณ์ความกลัวหรือความโลภนะฮะนำทางในการตัดสินใจนะหากสงสัยหรือตกเป็นเหยื่อให้รีบแจ้งสายด่วน AOC นะครับ1441ทันทีนะเพื่อให้ อายัดบัญชีนะ สามารถทำได้รวดเร็วนะครับโดย ทำตามมาตรการของรัฐบาลนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวนะครับเรื่องเล่าของพวกแก๊งสแกมเมอร์นะครับที่ เตือนภัยนะครับทุกท่านนะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับนะผมขอความกรุณาด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์นะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับคนที่ ท่านรักเลยนะครับให้ได้ฟังเนื้อหา ให้ได้รับรู้นะครับ ถึงสิ่งที่ผมเตือนภัยทุกท่านไปนะครับ บอกต่อเล่าต่อแชร์ต่อนะครับ เพื่อให้ได้รับรู้จะได้ระวังตัวกันจะได้รอดพ้นไม่ตกเป็นเหยื่อจากพวกกลุ่มมิจฉาชีพอาชญากรพวกนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับผมพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ